Fact finding ถูกไหมนั่นคือกลไกขั้นแรกเลยคือก่อนที่เราจะไปบอกว่าเขาผิดเนี่ยเราต้องหาข้อเท็จ
ครับ
เดี๋ยวสิกลไกสุดท้ายมันคืออะไรอ่ะ
จริงให้ได้ก่อน ออตตาวาคืออนุสัญญาคือสนธิสัญญาระหว่างประเทศความรับผิดของรัฐภาคีที่ทำผิดก็มีความผิดแต่มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันกับความรับผิดของ ไอ ซี ซีแต่พยานหลักฐานในการบอกว่ามีการใช้วิธีการที่ผิดกฎหมาย
อืมอืมอืมอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า
พี่กำลังจะบอกว่าอะไรรู้
มนุษยธรรมระหว่างประเทศเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามเพื่อให้ให้เคลียร์
ไหมอาจารย์ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ไม่ไอออตโตว่านี่ก็ดีไอเจนีว่าก็ดีมันผิดมาทุกตอนอยู่แล้วกัมพูชามันผิดทุกตอนแล้วทีนี้ฉันกำลังจะบอกว่าเมื่อเราได้หลักฐานอีกแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไป
อ่าอ่า ใช่ใช่ผม ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
ไอ ซี ซี เราไม่ต้องไปฟ้องไออาชญากรสองพ่อลูกนั้นเป็นอาชญากรโลกอาชญากรสงครามแต่คำถามก็คือเรามานั่งรอนี่ไงออตโตว่า
อ่า อ่าอ่า แล้วมันยังไงต่อ
มันแล้วมันไงต่อแล้วก็ในเมื่อมันก็ผิดมาทุกตอนทั้งเจนีวามันก็ผิดออตโตว่ามันก็ผิดแล้วมันผิดหลายครั้งแล้วด้วย
อ่ะ
ก็คือหนึ่งถ้าเกิดเรามองว่าหลักฐานชัดสังคมระหว่างประเทศกลไกอนุสัญญามีข้อสรุปว่ากัมพูชาทำผิดกัมพูชาก็จะหมดความน่าถือน่าเชื่อถือและ
อืม
แค่นั้นเอง
ความชอบธรรม
ครับ
มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
เดี๋ยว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 
ดรมริกาเวลาในเวทีระหว่างประเทศเวลาคุณจะไปศาลเนี่ยมันไม่เหมือนกับว่าเราไปทะเลาะกันระหว่างสองคนในศาลในศาลภายในประเทศนะถ้ากัมพูชาหมดความน่าเชื่อถือไปพูดอะไรในศาลโลกไปพูดอะไรใน
อ่า ครับ
ไอ ซี ซี ไอ ซี เจ ต่อไปนี้คนก็จะไม่เชื่อถือถึงบอกไงว่าวิธีการต่อสู้แบบที่กระทรวงการต่างประเทศไทยกำลังทำเนี่ยมันต้องใช้ความแยบยลความระมัดระวังและเลือกช่องทางที่เป็นประโยชน์ที่สุดสมมติวันนี้เราไปเลยอาจจะฟ้องอะไรไปเลยเกิดสมมติมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญบอกเฮ้ยคุณไปแถลงยอมรับอำนาจศาล
ครับ
ไอ ซี ซี เดี๋ยวจะทำให้พระมหากษัตริย์ไทยถูกตีความเป็นประมุขแห่งรัฐถูกตีความว่าต้องมีความรับผิดตามกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งมันตีความได้หลายทางนะครับสมัยรัฐบาลวิสิทธิ์ก็มีคนเอาคำอธิบายนี้มาใช้
ครับ อืม
นะแล้วถามว่าดรมริกากล้าที่จะออกมารับผิดชอบแทนพระมหากษัตริย์ไทยหรือเปล่ากล้าที่จะบอกบอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศไม่ต้องรับผิดมริการรับผิดเองหรือเปล่ามันไม่ใช่ไง
อืม
มั่วแล้วอาจารย์
การตัดสินใจ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
การตัดสินใจในทางกฎหมายระหว่างประเทศต้องฟังผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมายระหว่างประเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้จบเอาให้จบครับ อืม
ซึ่งผมเข้าใจว่าตอนนี้มันมีการถกเถียงกันและระมัดระวังกันอยู่ว่าถ้าเราไปแถลงยอมรับอำนาจศาล ไอ ซี ซี เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แถลงแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ถอนได้มันไม่ใช่อย่างนั้นถูกไหมครับกัมพูชาเนี่ยเขาพยายามจะล่อเราหลายทีแล้วบอกต้องไปศาล
ครับ อืม อืม
ไอ ซี เจ ต้องเอาจีนเอาสหรัฐเข้ามานี่มีเรื่อง ไอ ซี ซี เข้ามาถามว่าเราไปได้ไหมไปได้ครับมีช่องทางไปแต่ก่อนจะไปเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานและใช้กลไกกลวิธีเพื่อมัดเขาให้อยู่วันนี้โป๊ะแตกแล้วถูกไหมครับแล้ววันนี้เรากำลังจะถอดหน้ากากกัมพูชาให้ชาวโลกเห็นว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดที่คุณใช้
อืมอืม อืมอืม ครับครับ
misinformation หรือการสร้างข่าวลือข่าวลวงเนี่ยมันผิดผมก็เสียใจที่คนไทยบางคนในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไปหลงตามเขาที่จะถูกพยายามช่วยดึงประเทศไทยไปสู่กลไกซึ่งความจริงเนี่ยเราเอาชนะเขาได้ตามกลไกที่เรามีอยู่ในตอนนี้
อืม อ่า คือเอางี้